สวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิว Street Fighter 848 นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2012 นะครับ แต่งโคตรเต็มนะครับ เป็นตัว DP ด้วยนะครับ ใส่กล่อง DP ท่อเทอร์มิโนนินะครับ แถมคลัตช์แห้งด้วยนะครับ ของ NCR นะครับ ชุด part คาร์บอนนะครับ Ducati Performance แพงมากนะครับ Performance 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 แต่งโคตรเต็มนะครับ กันสะบัด Öhlins นะครับ อันนี้ปั๊มเดิม แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ CNC Racing นะครับ ปั๊มคลัตช์กดคลัตช์นุ่มๆ อันนี้ก็คาร์บอนนะครับ คาร์บอนดูคาไบด้วยนะครับ ของแพงทั้งนั้นเลยเนี่ยน็อตอุดดูคาไบหมดเลย เนี่ยชิ้นใต้นี้ก็คาร์บอนนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยมี Quick Shifter ด้วยนะครับ น่าจะเป็นของโคโลราโดนะผมจำไม่ผิดนะ อันนี้มันช่วยก็คือรถที่มันมีคลัตช์แห้งอ่ะ มันทำให้เราไม่ต้องกำคลัตช์บ่อย ซึ่งคลัตช์ก็จะไม่หมดเร็ว ตัวนี้ก็ดีมากสำหรับรถที่แต่งคลัตช์แห้งนะครับ ตัวนี้สวิตช์ใหญ่มาแล้วนะครับ จาก GU กาลาดนะครับ ขอนแก่นทำมาหมดเลย มีใบเสร็จให้ด้วยนะครับ ตัวนี้วิ่งอยู่ 16,000 นะครับ ตำหนิจะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือสายความเร็วข้างหลังมันเสียนะครับ ก็เปลี่ยนได้สั่งของได้จากในกลุ่มนะครับ ต้องเอาไปเปลี่ยนเองนะครับแล้วลองฟังคลิปเสียงสตาร์ทดูนะครับ อันนี้ปรับ rebound ได้นะครับ ซ้ายขวา SF 848 DP นะครับ วิ่งอยู่ 16,000 นะครับ ที่ไฟเครื่องโชว์ก็คือเป็นไอ้ speed sensor หลังเสียนะครับ เปลี่ยนได้โอเคครับ ลองจับดูนะครับ Ducati เขาว่าสตาร์ทยาก ขอท่อเย็นๆนะครับ จับได้นานๆเลยเนี่ยจับได้หมด ลองสตาร์ทกันดูครับ ถ้ากลับคลัตช์ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับ ขอขายเงินสดก่อนนะครับ เพราะว่าไฟแนนซ์ยังไม่มีให้นะครับสำหรับคันนี้ ก็ รถหน้า18ปกติ ทุกอย่างปกติ ไม่ล้มไม่ชนหนักนะครับ รถอยู่สกลนครนะครับ ก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถซื้อกับผมได้โดยตรงหรือว่ากับเซลล์ทุกท่านได้เลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับ สวัสดีครับ